อ่ะสวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านช่างจรวดนะครับวันนี้มี
ขอโชคขอลาภมาอีกสองเลย
อ่า สัปเหร่อนะครับ
งวดที่แล้วก็
อาจารย์ทองแดงปู่ทองแดงนะครับร้อยศพนะครับมาลงให้เราหลังจากที่งวดที่แล้วให้ตรงๆเลข
ลำด้วย
อ่าสี่หนึ่งหกบ่เนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นเลขอะไรฮะ หกสี่สองนะครับพลาดนะครับหกสี่สองมาดูครับงวดนี้จะได้ไหนรอรุ้นครับ
สาธุบอกเลยเด้อ เก่งเรื่องเมื่อนี้ ไปแล้ว
เอาเลขทูปก่อนเนาะ
บอกบอกเข้าเนาะ งวดที่แล้วเข้าเอา เข้าเอาวันนี้ขันน้ำมนต์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปียวโลกอีสานแล้วก็รัชนีมาแชร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ลุงปู่แดงนะครับปู่แดงร้อยศพนะครับงวดที่แล้วหลุดไปนิดนึงมาต่อกันงวดที่สองครับงวดนี้ เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับจะได้เลขตัวไหนรอรุ้นนะครับ
หมดแล้วได้สองสี่หกหมดแล้ว
อืม
หกสี่สอง
ยังอาจารย์ปอบ ยังบ่เศร้าบ่
นี่เริ่มเริ่มแล้วนะครับมาดูตัวเลขได้เลยนะ เริ่มจะเป็นตัวเลขแล้วนะ
เอานี้เลย ขอขึ้นสดอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้มาไลฟ์สดอีก ครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสัปเหร่อร้อยศพนะครับ
มาลุ้นเลข
เป็นเลขขันน้ำมนต์นะ
ขันน้ำมนต์ของ ของอาจารย์
เลขขันน้ำมนต์นะครับ สาธุสาธุ ได้แล้ว เลขขันน้ำมนต์เดี๋ยวขอส่องรุ่นนิดนึงนะส่องใกล้ๆไปเลยนะ
มาแล้วเลขสองเลขสองกับเลขเจ็ดด้วยนะ
นะ
เลขอะไรนะ
ขอส่องใกล้ๆไปเลยนะ
มาแล้วนะ
ส่องให้เห็นทุกคนเลยนะครับ
อืม
เห็นไหมใช่จะไหนไหม
เห็นเป็นเลขอะไรดูเลยเด้อ
สองบ่
สองสองสองเลขเจ็ด
หืม
สองเลขสองเลขเจ็ด
เป็นเลขอะไรดูนะครับเลขขันน้ำมนต์นะครับของสัปเหร่อร้อยศพ
งวดที่แล้วเขาเด้อ
งวดที่แล้วเขา ตรงตรง
อืม
เห็นเป็นอะไรนะ ดูกันดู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 
ตัวนี้
เป็นสามครับ
ตัวนี้เก้าหรือเปล่า
ดูให้ชัดๆดูให้ชัด
สองครับ
สอง
สองเอ้า
ๆฮะ
สองบ่
มั่นใจว่าสอง
สอง
มา
สอง สองมา
สอง สองสองมาแล้วตัวหนึ่ง
สอง
สอง
สองตัวหน้าแล้วตัวอีกตัวหลังมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มาสองดีๆสองดีๆอีกตัวหลังเป็นอีหยัง
เดี๋ยวกัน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  เย็นเย็น
ใช้สมาธินิดนึง งวดที่แล้วถูกหลายคนเลย
อืม
งวดที่แล้วได้สี่หก
ครับ
สี่หก
อ๋อ
ก็ตัดเล่นสี่หกหกสี่สี่หกหกสี่
สี่หกหกสี่
โอ้
ได้ประมาณ
งวดที่แล้ว
ตกลงก็คือ ลุงทองแดงนะสัปเหร่อร้อยศพนะให้เข้า
ครับ
สี่หก
ตอนที่ออกมาแกก็นั่งบริกรรมคาถาอยู่ที่บ้าน
อ
ก่อนจะออกืมา
มแสดงว่าเตรียมพิธีมาพร้อมแล้ว
ครับ
มาถึงก็ลงเลย
ลงเลย นั่ง ใช้บริกรรมคาถาอยู่
เลขศูนย์ลงศูนย์เลขศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หืมศูนย์บ่
ศูนย์
ศูนย์
อ๋อมา
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์ครับ สองศูนย์สอง
อีกตัวหนึ่งไหม
ศูนย์เหรอ
ครับ เป็นศูนย์
เดี๋ยว เนาะให้อาจารย์ฟันธงเอาเองเนาะ
อาจารย์ฟันธงเอง
เดี๋ยวขอพัน
อืมฟันมาเลยครับว่าจะให้ตัวไหน
ไม่แล้ว
เน้นๆมาเลย
ครับเอฟซี
สองศูนย์อุ้ย
โอ้ตัวตัวตัว
หมดแล้วตกประมาณ โอ้กลุ่มนั้นถูกหมดเลย
ครับ
หมู่บ้านก็
สอง
ถูก
ถูก
ศูนย์
ยกหมู่บ้านอีกแล้ว
ถูกจากหมู่บ้านฝั่งนู้น สี่หกหกสี่เขาได้กัน
อ่ะส่องดูเด้อ เอฟ ซี เด้อเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
อืมพิมพ์เข้ามาเลย
พิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามา
อ้าว
สองศูนย์ละ
ดูดู ไอ้สองศูนย์ไปงั้นใจเย็นเย็นเย็น
แต่แกมีคาถาแกจะมองเห็นตามนิมิต
อืม
อืม
เห็น
นี่คือสัปเหร่อร้อยศพ
สัปเหร่อร้อยศพ นั่งบริกรรมคาถาตั้ง
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งมั้งตอนจะมา
ใครนั่งดูหนังอยู่ก็
ดูนะครับนี่แหละสัปเหร่อตัวจริง
เอา ของจริงนะครับตัวนี้ของจริงเลย
เออของจริง
สัปเหร่อของจริงนะครับไม่ใช่หนังเด้อนี่เด้อของแท้เด้อพี่น้อง ของแท้ของแท้ นี่คือสัปเหร่อร้อยศพของแท้
งวดที่แล้วลงวันที่สองบ่
อืมวันที่สอง
อืม
ลงที่อะไรนะเดี๋ยววันที่
วันที่สองของเรา
ไม่ใช่งวดที่แล้วลง
ของใคร ของใครไหม
สิบสิบแปดอะไรล่ะ
อยู่ที่หน้า ศาลปู่องค์ดำ
เอ้า
ไม่ดำ
ฮะยังคือดำไป
เอ้าเป็นเป็นสีดำ
เออ
นั่นเอา
ฮะ
ผีดำมาแล้วผีดำ
เอาเป็นสีดำเฉยเลย
คือปูดำแต่เข้าเหรอ
ปู่องค์ดำ
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วผีองค์
ฮะ
เป็นสีดำเลย
ดำมาแล้ว
เป็นสีดำ
เอา
สีดำเลยครับ
ฮะเป็นสี
อืมมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
ดำเลย
มาแล้ว
ไม่เคยเห็นน้ำตาเทียนสีดำแบบนี้นะ
เออเออเออ
อืม
เอ้าออกเป็นสีดำเลยทีนี้
มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ดำจริงนี่นี่
อืม
ใช่ใช่
เอ้า
เขาแล้ว เทียนดำแล้วเทียน
ไม่เคยเห็นเป็นสีดำอย่างนี้นะ
ครับเป็นเลขอะไรน้ำตา มองเห็นเป็นเลขอะไร
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เทียนสีดำ
เออ น้ำตาเทียนสีดำน่ะ
อืม
เป็นสีดำเลยอ่ะ
ดำ
ดำปึ๊ดเลย
ลองปล่อยเลยปล่อยลองปล่อยดู
ปล่อยแล้ว
ดำปึ๊ดเหมือนคล้ายๆพญานาค
เราปล่อยแล้ว
ต้องเอาต้องต้อง
อ่ะ
เออเนาะ
ต้องเอาธูปวางขวางอันหนึ่ง
อืม
ทุ่มขวางมาเนี่ย
ที่
แต่ทุกนี่มีทุกอะไร
อ่านั่นแหละขวางไปเลย
ขวางขวางขวางไว้นี่
ของยาวไปนู่นน่ะ
ยาวนี่สอดนี่
นั่นแหละ
เออ
จากทางไหนนะตา
เออเออ
นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องจับ
เอา
อ้าวนี่มา
เอา บองเลยประเทศนี่ เบิ่งเลยของดำฟูรูเลย
อืม
ดำเลยอ่ะ
แทนที่
เออไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
อืม
อืม
แทนที่จะเหลืองนี่เหลืองนะ
เนาะจะเป็นเลขอะไรเอ้า เดี๋ยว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 ดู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 ให้ชัดๆดิ
ตานั่งสมาธิอ่ะ
ให้เออนั่งสมาธิก่อนนี่นี่ เป็นเลขอะไรมองดูชัดๆนะครับ
ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์ ทองแดงร้อยศพ ครับสัปเหร่อร้อยศพจะฟันธงให้อีกทีนะตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรแต่ได้มาแล้วครับสองศูนย์เด้อ
ไอ้ข้างในเป็นสองอยู่แล้ว ให้ให้ให้สองศูนย์ เบียดแล้วเบียดแล้วเบียดแล้วโอ้อีกเป็นสอง
ผมว่าเหมือนเป็นสองเนาะ
เป็นสองแล้วเนี่ยเป็นสองแล้ว
สองอีกบ่
สองแล้วไอ้สองก็เจ็ดแหละ สอง
ถ้ามองนี้ไปเป็นสองเนาะ
ถ้าสองก็
ชัดเป็นสองเป็นเจ็ดเนี่ย
เจ็ดศูนย์
ทำไมน้ำตาเทียนเป็นสีดำ
เป็นสีดำเลยน่าจะงวดนี้ฟันธงเลขนี้แหละ
เนาะ
สองเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเนี่ยเนี่ยวันนี้
เอาเจ็ดเนาะ
เนี่ย มามอง
เลขอะไรตา
มามามาตั้งตรงนี้
สองศูนย์อะไรเนาะนี่เนาะ ดูดู
โอ้สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดเอาเจ็ดนะครับเป็นเจ็ด
เป็นตรงกับเลข
เป็นเลขเจ็ดนะครับเนาะ
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดช่วยกันพิมพ์ด้วยครับคุณผู้ชม
สองศูนย์เจ็ดนะครับ
สองศูนย์เจ็ด
อืมน้ำตาเทียน
สองศูนย์เจ็ด
นี่นะครับ
เขาเรียกเลขถูกไอ้เขียน
สองศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ
เลขเลขถูกเลขถูก
สอง ศูนย์เจ็ด
นี่เดี๋ยว
ตอนนี้ทูบโผ
ตรงกับเลขทูบบ่
ฮะ
ยังยังไม่ได้จุด
เต็งกับลูกทูบอาจารย์ป้อมบ่
ยังไม่ได้จุด
ทูบ
ยังยัง
สองเจ็ดนั่น
จัดต้อง
ยัง
ยัง
สองเจ็ด
ไม่จุด
ยังไม่ได้จุด
อืม
ครับ
สอง
อืม
ตรงกับเลขทูบอาจารย์ป้อมเลย
ครับ
จะจุดทูปเลย
มาจุดทูบเดี๋ยวขอทูบนิดหนึ่งเด้อ
อ่ะจุดทูบจุดทูบจุดทูบ
ครับครับ
จุดทูบตัวเลขนิดนึงครับ ลุ้นตัวเลขอีกจะได้ สองศูนย์เจ็ดไหมโอ้ถ้าตรงมีเฮนะเนี่ยเนาะ
ยาวยาว
จับ
ครับ
จับ
สองศูนย์เจ็ด
เอาตาจับ
ของอาจารย์ป้อม สองเจ็ดเนาะ ก็ดูเลขทูบตัวเลขอีกตัวหนึ่งว่าจะตรงกับเลขขันน้ำมนต์ไหมอ่ะ ขึ้นมาดูอีกทีนึง
อันนี้ว่าศูนย์บ่
สอง
สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์ เจ็ดเป็นตัวเทียนดำเนาะ
ตัวนี้ไงตัวนี้ไงเต็มนำ
เป็นดำบ่
เทียนดำเจ็ดเนาะ
อืม
ครับ
เอา
สองศูนย์เจ็ด
แล้วเป็นศูนย์เจ็ด
เลขขันน้ำมนต์นะครับได้ตัวนี้เด้อ
นี่ครับสวยงาม
สวย
สองศูนย์เจ็ดใครดูกลับหัวเป็นตัวไหนก็
สองศูนย์เจ็ดนะครับ
ได้ครับ
ดูเลยครับเด้อแล้วแต่นะครับแล้วแต่
มีน้ำมนต์มาจากครูบา
แต่มันก็แต่มันก็เป็น
อืม
ไปขอมา
เจ็ดนะ เป็นเจ็ด
อ๋อสองศูนย์เจ็ด
เลขทูป
เดี๋ยวนั่งสมาธิเอาเลขธูปก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
นั่งเอาเลขทูบดูครับ
ครับยังเหลือเลข
ธูป
ธูป ยังเหลือเลขธูปนะครับ
ตีเอาได้ครับเนี่ยแต่อาจารย์ อาจารย์ทองแดง
ยังเหลือเลขธูปนะครับ
ฟันธงมาว่าคือ สอง ศูนย์เจ็ดนะแต่อยู่ที่ เอฟ ที นะครับจะเห็นเป็นตัวไหน
อ่ะโอเคครับนั่งโน้น
นะครับเด้อตัวนี้จะเป็นตัวไหนได้ครับนี่
อ่าให้คุณเบิ้งโอเค
อ่ะนี่ครับคือฟันมาแล้ว สองศูนย์เจ็ด
ค่ะเลขธูป
แกะออกมาให้แล้วนะครับสองศูนย์เจ็ด อ่ะขอบคุณครับ มาดูนี้ที
แกะออกจากเทียนนะ
นี่
เอาแต่เทียน
แกะออกมาแล้วได้ตัวนี้เด้อครับมาฟังประวัติสัปเหร่อ
ลงศพคนผมมาเขาไปเขาโยนเขาเลยเขาถือว่าเขาโยนเขาบ้านที่ไกลนี่
อืม
ทางวัด วัยรุ่น
ครับ
สัปเหร่อตัวจริงนะครับนี้เนอะไม่ไม่ใช่มีการแสดงนะครับไม่ใช่
อันนั้นกัน อันนี้
standby แล้วก็ไม่ใช่ตัวละครตัวแสดงนักแสดงนะครับนี่
บ้านกองอ่ะผูกต้นไม้นะต้นไม้ออกห่างทุ่งหน้าไป
ของจริงครับนี่
อยู่กับผี
อ่า
ก็เพิ่งเผามาเสร็จ
ปูทองแดงนะครับร้อยศพ
อ๋อนี่พึ่งเผาไหมสดๆร้อนๆให้กันบ่นี่
เผาเมื่อวานตักบาตร
เอ้านั่น
เอาเมื่อวานอีก
เมื่อวาน
เอ
โอ
คิวคิวไม่ทันคิวไม่ว่าง
้เมื่อวานอีกศพหนึ่ง
อไม่ใช่
ไม่คิวแกไม่ว่างเพิ่งว่างวันนี้
โอ
โอ้คิวเพิ่งว่าง
ตักบาตรเมื่อ้เช้า
พึ่งคิวว่าง
ปกติจะได้นั่งเฝ้าแต่นั่นเนาะ
ครับ
ศพ
จนก็จะนั่นเนาะ
นี่มีเอามาจากโรงพยาบาลอีกศพนึงเอคนหนึ่ง
อืมนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับสัปเหร่อ
โอ้
หน้าตาแกให้ดีนะเนาะ
ครับ
หน้าตาสัปเหร่อร้อยศพ
อืม
เป็นคนผูก
ครับคุณผู้ชม
เอาเอาเอาสักหน่อยดิเอาเผื่อเป็นแนวทาง
โอ้
นั่น
ฟังคาถาดิครับด้วย
นิดหนึ่งเนาะเอาสักท่อนหนึ่งนิดๆเนาะ
ผมผมเนี่ยผมไอ้เพชรมันจะต้องขี่
เกินกล้องหรือเปล่า
เกิน
มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนี่นะ
นั่น
เอานิดๆนะตอนนี้สัปเหร่อกำลังดังอยู่หนังเรื่องสัปเหร่อ
เขาเรียกว่า สะกดเนาะ
สวดวิญญาณ
คาถาสะกดวิญญาณคาถาสะกดวิญญาณ
มีคาถาสะกดวิญญาณไว้ก่อน
ต้องสะกด
อ๋อ
นี่ก็ใส่พยันพยันมาในนั้นนะ
ไม่งั้นเผาไม่ได้
พยันใน
โอ้นี่คือของ
ของขลัง
วิ่งนั่นแหละ
ของรักษาตัวเอง
อืม
กัน
ไปใส่มาใส่ก็ต้องมีของตัวนี้
ครับ
กันของเข้า
อืม คนสุรินทร์นะครับอยู่สุรินทร์ครับผม
ถ้าเกิด
ของหลายคนว่าสุรินทร์ของหลายอีหลีแล้ว
ของหลาย
ของหลายครับมาสุสี่
สี่ทุ่มห้าไม่ได้ต้องมาสี่ทุ่มห้าทุ่ม
บอกบอกแล้วบอก
อาจารย์ครับตันมาไหม
ทิศเอกทิศเอกนี่
ทิศเอกดูครับ
บิดเอาอาจารย์ตาไม่ค่อยดีนะทิศเอกดู
เก็บเหรียญปากผีอย่างเดียว
มาทำคาถา
โอ้
เอาละ
ผิดทางบ่
บอบอครับครั้งนี้แหละครับ
อืมเอา
สงสัยเพิ่นบ่ให้มั่งเพิ่นให้ตัวนี้
น้องจะไปจับแตกเนี่ยอาจารย์ปล่อยมัน
ถือแต่ถือแต่ถือลงมา
เก้า
เออ
เก้า
เก้าอะไร
ใส่ทิศทาง
เอา
อ่านมาแล้ว
เก้าหรือหก
เก้า
เอาเก้าก็ได้หกก็ดีเอา
ครับ
ไปดูข้างหน้าหน่อยครับว่าเจออะไร
ครับ
เก้านะเก้ามาเก้ามาตัวที่สองออกมายัง
อยู่บ้านเขาเอิ้นแต่สัปเหร่อร้อยศพ
ครับไปเรียกตั้งฉายาให้ยังไง
ตั้งฉายา
เอ๊ะลูกศิษย์นี่เอาใจช่วยจริงเนาะ
ทิศเอก
โอ้ศิษย์เอกนี่
เงินปากผี
เก้าสี่
อ่ะอ๋อศิษย์เอกให้ศิษย์เอกเบิ่งเลยบ่
ทิศเอกเบิ้ง
ตัวนี้สิเก็บเงินปากผีอย่างเดียวเลย
เดียวมีเบิ่ง
เดี๋ยว
โอ้เก้าสี่เก้าสี่
ตัวนี้เก็บเงินปากผี
เดี๋ยวเราดูอีกที
ตัวนี้เก็บเงินปากผีได้หลายปานใดล่ะครับ
หลายบาทแล้ว
เก็บเก็บไปเฮ็ดหยังลงเลข
ลงเลข
เอาไว้ลงเลข
เอาชัดๆเก้าสี่บ่ เอาเออนั่นน่ะ เพชรเอ้ย
สี่แน่
ไก่มองเห็นเนาะ
อืม
เนี่ยเห็นเออครับอืมจาน
จานทิศเอกต้นกุฏิ
ทิศเอกเพิ่นบ่นี่
ครับ
โอ้
เวลาไปไหนเวลาไปแปรรูปแปรอะไรก็จะคนนี้แหละวันนี้ผ่ามะพร้าว
เก้าสี่
โอ้คนนี้จะเป็นศพหนังกำลังดังอยู่
เออสืบทอดสืบทอด
นี่นี่นี่
ต้นตระกูลคือสัปเหร่ออืม
คืออาจารย์พ่อ
ครับ
นั่น
แต่พ่อผมจะขาวนิดนึง
อาจารย์พ่อผมจะขาวตัวนั้นคืออาจารย์ลูก
อันนั้นจะจะผมขาวมั่งดำมั่ง
สัปเหร่อร้อยศพ
คานด้วยครับเด้อรอลุ้นเลข
งวด
พรุ่งนี้
ของอาจารย์ใหญ่ออกไทยเขาเขาออกลาวพัฒนา
อ่านั่น
อาจารย์ใหญ่สองแล้ว
อาจารย์ใหญ่สองแล้ว
เลขแล้วครับอาจารย์ใหญ่สองแล้วครับ
งวดที่แล้วนะครับ สลับไปสลับมาตกคืออาจารย์ทองแดงนะครับเด้อปู่ทองแดงให้เข้าสี่หกนะครับงวดที่แล้ว
ยังเหลืออีกกี่ตัวครับ
หกสี่สองนั่น
อีกตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้ยังเหลืออีกตัวเดียวนะครับ
นี่เห็นแต่หัวมันนะ มีแต่หัวมันตาเดี๋ยวใจเย็น
คือสืบทอดวิซ่าให้สืบทอดให้เบิดล่ะ
ครับ
วิซ่านี่
วีซ่า
เรื่องคาถาเรื่องนี้ยัง
ยังกับอยู่น้ำปู
เรื่องตัดเรื่องขีดเรื่อง
อืม
ปูครับ
อยู่ในฝาโล่งฝายังเหล็กฝาโล่งฝายังสืบทอดให้เบิดเลย
ครับ
โอ้
เป็นอาจารย์ผมครับ
มีอาจารย์ใหญ่
ครับ
โอ้เขาเรียกอาจารย์พ่อ
สืบทอดมาให้ผมผมก็สืบทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือ
คุณเท่
ติดศูนย์มาอีกแล้วครับ เอาลูกศิษย์ว่าไง
เห็นแต่วงกลมเดี๋ยวเห็นแต่วงกลม
เอาแต่วงกลม
เห็นแต่วงกลมครับ
เห็นแต่วงกลม
ครับ
เห็นแต่วงกลมก็รู้เลยว่าเป็นศูนย์
เห็นแต่วงกลมครับ
เห็นแต่เป็นเหล็กวงกลม
ครับ
เอา
ศูนย์
มีเฮครับศูนย์มาจริงๆครับ
จริงเนี่ย
ศูนย์เก้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยันจะเป็นแปดอย่าเพิ่ง
ศูนย์
เอาเอาเดี๋ยวอีกทีอีกทียังยังไม่ยืนยันจากอาจารย์ขันเอ้ยอาจารย์
เออ อ่ะบอศูนย์กับแปดแหละ
ทองแดง
ยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจนเอายืนยันอีกทีว่าเป็นเลขอะไรเอ่ย
ยังไม่ชัดเจนอ่ะบอกศูนย์ยืนยัน
โอ้เลขแปดเลขแปด
แปดครับแปดครับแปด
อ่ะยืนยันแล้วครับ
แปด
แปดอ่ะเอา
แปด
สัปเหร่อร้อยศพยืนยันแล้วเขียนลง
ไปดี
เขียนลงครับ
เลขแปดนะครับเด้อ
อ่า
อืม
เอาบ่บ่ออกปากกาบ่ออกเอาพี่อีกทั้งหนึ่ง
อ่าไปยังเห็นเห็น
อีกข้างหนึ่ง
ทั้งหนึ่งอีกทั้งหนึ่ง
เห็นหุ่งเห็นเห็นหุ่งอยู่
อีกทั้งหนึ่งเออนั่นแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
นี่นี่
อืม อ่ะเป็นเลขแปดนะครับเนาะของอาจารย์ป้อมจุดได้
เก้าสี่แปด
อาจารย์ป้อมสี่แปด
เก้าสี่แปดสรุปแล้วครับ คุณผู้ชม เอฟ ซี เด้อสรุปแล้วครับ
อ่าปู่ทองแดงนะครับร้อยศพ จุดธูปได้เก้าสี่
สองศูนย์เจ็ดเก้าสี่แปด
แปด เลขลงอ่า จำตาขันน้ำมนต์ก็คือสองศูนย์เจ็ดเนาะ
สองศูนย์หาศูนย์คือกัน
เอา
เอาสรุปแล้วครับสรุปตัวเลขแล้วครับ
สรุปสรุปสรุป สรุปแล้ว
สัปเหร่อร้อยศพนะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หัน
เก้าสี่
สองศูนย์
มาเบิ่ง
แปด
เจ็ดสองสี่แปดอ้าวครับเชิญครับเชิญเลยเชิญเลยหมุนไปทาง
ชัดๆครับ คุณผู้ชม อาหมุนตริ้วตริ้วเอามาแล้ว
พี่ๆเขา นั่นครับ ยืนยันครับงวดนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเด้อเดี๋ยวมาดูเลขทูปจริง
นี่แหละ หนังกำลังดังอยู่ตอนนี้
สอง ศูนย์เจ็ด
อ่าเงิน
เลข
บาทนี้มา
ห้าพันบ่
ขันน้ำมนต์
ครับ
ห้าพันล้าน
ครับ
ล้านเนาะ
ร้อยล้าน
ของเราห้าพันล้านเนาะ
สี่แปดเลขธูปค่ะเลขธูป
ของของเฮานี่สิเอาจักพันล้าน เอาจักร้อยล้าน
พันล้าน
อาจารย์ทองแดงสัปเหร่อร้อยศพ
เอาใบล้าน
เออ เนาะสัปเหร่อร้อยศพนี่แหละครับให้มาเหล็กตัวนี้เลยเด้อ
เก้าสี่แปด
หนังกำลังดังอยู่เฮากะ เอาเหล็กตัวนี้ไปให้พี่น้องให้ เอฟ ซี
ได้มีเงินไปขึ้นตัว
ได้มีเงินใส่ได้มีเงินไปเกี่ยวเขากัน
เดี๋ยวข่าว
เอาหันไปทีครับตา
ตอนนี้ครับ
อ่ะนะครับนี่สองศูนย์เจ็ดสองสี่เก้าด้วยครับเด้อ
คิวไม่ว่างนะนี่เพิ่งว่างวันนี้
แคปหน้าจอนะครับงวดที่แล้วเข้าเนาะเข้า
คิวไม่ว่าง
เข้าเข้าเข้าครับ
เลขอะไร
เข้า สี่เอ้ยหก
หก
หก
สี่สอง
สี่
หกสี่สองอ้าวงวดนี้มีมี
ข้างล่างก็สี่สี่
ต่อต่อ
มีต่องวดนี้มีต่อเลยครับอ่ะ
สองข้างล่างก็สี่สองเขียนบอกข้างล่างสี่สอง
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เนาะ
ตาตา อาจารย์มาที่นิดนึงถ่าย
เรือร้อยศพ
อ่ะสวัสดีครับ
อ่ะขอถ่ายนี่หน่อยนิดนึงเออ
ถ่ายนิดนึงถ่ายไว้